ถ้าไม่ดีขึ้นหรือปวดหนักกว่าเดิม ก็ต้องไปที่โรงพยาบาลใหม่ กลับไปที่โรงพยาบาลเหมือนเดิม วันนี้ก็เอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ดู แต่ว่าถ้าถ้าช่วงเนี้ย อาจอาจจะไม่ได้รับงานหรืออาจไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าเดิน เดินแทบไม่ได้เดินแบบเดินยังลำบากเลย เดินยังลำบากเลย ปวดปวดมาก อัปเดตอาการพี่เอได้ครับ ถ้าวันน้องสอนคุณขอบคุณครับดูแลพี่เอด้วยนะขอบคุณค่ะได้ดูแลดูแลอยู่ พยาบาลดีไหมมีพยาบาลดีไม่เป็นไรแหมนางซ่า แซวเก่ง สบายดีสวัสดีครับ อ้าวตื่นแล้วเหรอ
โทรลงมาไม่รับ
ฮะ มาจากบ้านมาจากบ้านพี่จ๋าไปถ่ายรูปกับพี่จ๋ามา เพิ่งเพิ่งเดินมาถึงเมื่อกี้อ่ะมานั่งก่อน หิวไหมอ่ะ
อืม
เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้สองนาที
ได้ได้
ไลฟ์บิโก้ มานั่งนี่มา มานั่งก่อนเร็ว นั่งลง คนป่วยของน้อง โอโอไม่ร้องนะ ไหนดูหน้า ปวดท้องหายหรือยังครับ ปวดท้องหายหรือยังครับ คนป่วยของน้องมาแล้วครับทุกคน เอ็นดูหน้า ตื่นหรือยัง
อืม
กินยาหรือยังเจ็บไหม ตอนนี้นะ
ก็ปกติ
หิวไหม กินไข่เจียวไหม ทำให้กิน เอ็นดู คนปวดท้อง หายไวๆนะขอบคุณครับ หิวน้ำไหม
เชื่อเรื่องนี้
กินอะไร กินไหมนี่มันมีผัก ห่วงแล้วนะ สงสารไม่สบาย กินอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็หาย
โจ๊ก ต้มข้าวต้ม
ไม่กินไม่กิน
หายไวๆนะครับ ไปไหน ไปไหนอะ
ไม่ครับไม่ครับ
นอนเหรอ น้องเบสเอาเตียงลงให้พี่เนหน่อยนะ
พี่เจอไหม
พี่จอยอยู่บ้านพี่แชมป์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับที่รักในหัวดีใครอีก <coughs> อยู่ใกล้ให้กำลังใจ อาการน่าจะหนัก หนูยอมรับเลยว่าหนัก หนัก หนัก หนักเป็นหนักอยู่นะคะเป็นหนักอยู่แล้วก็น่าจะได้ ไม่มีไม่ได้รับงานใน ในน่าจะเกือบสัปดาห์หนึ่งอะถ้ามีงานถ้าไม่ไหวจริงๆน่าจะไม่ได้ไป เพราะพรุ่งนี้หมอก็เรียกให้ไปดูอาการอีกรอบหนึ่ง เป็นหมอเฉพาะทางครับ เป็นหมอเฉพาะทาง หนักอยู่ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ประมาณ สี่โมง เป็นจะเพศอะไรอย่างนี้ใช่ ตั้งแต่ที่อยู่อยู่มาอยู่ที่นี่พี่นีเข้าโรงพยาบาลสองรอบแล้ว หนักอยู่ หนักแบบ อืม พรุ่งนี้ไปหาหมออีกรอบนึง แล้วก็ถ้ามีงานอ่ะอาจจะไม่ได้รับ อาจจะไม่ได้รับ อาจจะเลื่อนงานหรืออาจจะไม่ได้รับงานในใน ให้ให้พักผ่อนให้พี่นีพักผ่อนก่อน อย่าปล่อยให้เป็นกรด กรดไหลย้อนนะ ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนครับ ไม่เป็นกรดไหลย้อนครับ เดี๋ยวต้องรอหมอเฉพาะทางอีกทีนึง เป็นพี่ป่วยเรื่องกระเพาะเหมือนกันอ๋อ ใช่ไหม นะ admit เลย admit admit ไม่ได้ค่ะเพราะว่า ถ้า admit มันหลายอย่างหลายอย่างทางโรงพยาบาลเขาบอกมันต้องตรวจหลายอย่างเลย ที่จริงอ่ะคิดอยู่ว่ากลับมาวันนี้แล้ว พรุ่งนี้เขาไป admit แต่แบบหมอก็บอกมันหลายเรื่องนะอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยไม่ให้ admit คนป่วยอ้อนไหมครู อ้อนไม่ได้แต่พี่เนพี่เนปวดเจ็บจริงๆรอบนี้พี่เนป่วย ยอมรับว่าป่วยหนักป่วยเจ็บจริง ป่วยเจ็บจริง เอฟ ซี มาเลยขอบคุณครับ อยู่บ้านอืม อยู่บ้านน่ะมีคนดูแลไงถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลก็มีใครดูแลสุดท้ายแล้วหมอก็ ให้เข้าน้ำเกลือนอนรักษาใกล้หมอเพราะว่าถ้าปวดมาก พี่เนปวดน่ะรู้สึกว่าปวดก่อนวันไปถ่าย เอ็ม วี ปวดท้อง กระเพาะอักเสบ ไปไหนคะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ
ต้นจากแผน คิว เอ จะมาช่วยคุณตรวจ
เดินไหวไหม อย่าเดินบ่อยสิคะ
ส่วนข้างหน้าของโรงงานเฉยๆใช่ไหมครับ อ๋อ นี่แหละครับโรงงาน
เดินไปข้างนอกแล้ว หมอให้นอนรักษาตัว หมอให้นอนรักษาตัว
รู้ไหมครับ
กินอะไรอยู่คะกินซุปกับสลัดครับ เหมือนครู เหมือนครูว่าเป็นอะไรหมอบอกคร่าวๆแล้วใช่ไหมใช่ค่ะแต่ไม่อยากใช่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 ค่ะ เดี๋ยวรอให้หมอหมอเฉพาะทาง confirm ก่อนเดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีว่าเป็นอะไร หนูรู้แต่ว่าเดี๋ยวรอให้หมอมาพูดอีกทีนึงนะคะ นะ ซุป ซุปดูนะ
ความจริงโรงงานคุณยังไม่ได้มาตรฐานตามที่เรากำหนดนะคะคุณพิพัฒน์
เดี๋ยวก็หาย
ชื่ออะไรบ้างครับ
หนูอ่ะไม่อยากให้เดินบ่อย
นั่นนะคะ หลอดไฟไม่มีฝาครอบ
คือพี่เน
เศษอะไรอาจตกลงมาในอาหารได้
อ่ะหนู
เราซีเรียสเรื่องความสะอาดในกระบวนการผลิตมากนะคะ
รู้แค่ว่า พี่เนเป็นจริงๆ เป็นหนักปวดปวดหนักจริงๆค่ะ
ครับ เดี๋ยวแก้ไขทันทีเลยครับ เยี่ยมไม่ใช่
ต้องกินข้าวเยอะ
เดี๋ยวช่วยทำความสะอาดที่เข้าไปด้วยนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้ากัน มาแล้วเดินมาแล้วเดี๋ยวหนูให้ดูตอนเดินได้ไหม ไม่เอาไม่ให้ดูเลยว่ะสงสารสงสาร อย่าเดินบ่อยนะ มานั่งนี่มานั่งด้วยกัน
นอน
ไปนอนเหรอ อย่าเดินบ่อยสิ อย่าเดินบ่อย อะไรพวก ยิ้มอะไรดูสิหน้าเดิน
เดี๋ยวถ้าพี่เข้าไปอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากไม่เป็นไรมาก
แล้ว
ไม่เป็นไรมากค่ะไม่เป็นไรมาก
เราจะรู้ผลดีเลยไหมครับ
คุณพิพัฒน์คะ
ไม่ได้เป็นไส้ติ่งไม่ได้เป็นกระเพาะอาหาร ไม่ได้เป็นกระเพาะไม่ได้เป็นกรดไหลย้อน นะครับ ไม่ได้เป็นกระเพาะไม่ได้เป็นไส้ติ่งไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้เป็น นะเดี๋ยวรอรอคุณหมอ confirm อีกทีหนึ่งดีกว่า รอคุณหมอ confirm อีกทีหนึ่งดีกว่า นะคะ เดี๋ยวก็หาย แต่ว่ารอบเนี้ย รอบนี้ยอมรับอยู่ว่าหนูก็ไม่เคยเห็นพี่เนเป็นอย่างเงี้ย พี่เนก็บอกอยู่ว่า ถ้าเป็นทีนึงอ่ะเป็นหนัก เป็นหนัก ที่จริงอ่ะพี่เนปวดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ
ลุงแม่งกดอะไรตอนนี้วะ
ปวดตั้งแต่เมื่อคืน
อ่านไม่ออกอะลุงทำไงดีอะ
จนตอนเช้าที่จริงอ่ะพี่เนอยากไปโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่า
เอา ตั้ง
ต่างคนต่างเหนื่อยต่างคนต่างกลับมาคือหนูก็เหนื่อยพี่จอยเหนื่อยแบบเหมือนทุกคนพี่จอยก็ลุกไม่ไหวเนี่ย อืม นั่นแหละ ต่างคนต่างเหนื่อย ปวดท้องหงุดหงิดโมโหง่าย รีบมันนะ รีบมันเปลี่ยนสี
ผ่านแล้วลุง
ทุกคนคะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่ได้พี่เนไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงไม่ได้เป็นร้ายแรง
ล็อก
ทุกคนอย่าเพิ่งคิดไปไกลรอคุณหมอวินิจฉัยก่อนไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไร
ล็อกเดินเดิน เร็วล็อกรถหมดแล้ว
ไม่ใช่รอคุณหมอเฉพาะทางมาตรวจเฉยๆมันไม่ได้เป็นอะไรกลับมาก็กินยาพาราแล้วก็กินยาแก้เชื้อ เออกินยาฆ่าเชื้อ ไม่ใช่ยาแก้อักเสบยาแก้อักเสบอืมอืมยาแก้อักเสบ กินยาแก้อักเสบกับยาพารา ไม่ไม่เป็นไร เป็นนิ่ว อันนี้ไม่แน่ใจ ต้องรอคุณหมอพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ต้องรอคุณหมออีกทีหนึ่ง
หมดทุกอย่างแล้วจริง
แต่อยากให้พี่เนพักผ่อนช่วงเนี้ย
ถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จ เราจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
ช่วงเนี้ยมันมีงานก็ ยังไม่อยากให้รับงาน
แล้วผมจะเลิกจริงๆแล้วลุง
ให้พักผ่อนอยู่บ้านก่อนเพราะว่าตั้งแต่แบบ
จะไม่ดันขึ้นมาอีก
ตั้งแต่ที่ที่รู้จักกันกับพี่เนมาคือพวกเราเริ่มทำงานไม่ได้มีเวลาได้พักผ่อนแบบ นอน นอนทั้งสามคนทั้งพี่จอยทั้งหนูพี่เนหรือทุกคนนะไม่ได้แบบนอนสัก ไม่ได้หยุดไม่ได้มีวันหยุดเลยถ้ามีวันหยุดจริงก็ทำนั่นทำนี่มีมีทำนั่นนี่นี่ทำเรื่อยๆนอนทีละตีสองทุกวันมันเหนื่อยร่างกายคนเราอ่ะ ยอมรับแหละใครเขาก็อยากได้ทุกคนก็อยากได้เงินอันนี้คือเรื่องจริงเลยว่า แต่ว่าสุขภาพตัวเองอ่ะมันต้องมาก่อนอยากให้คิดถึงเรื่องเนี้ย คือเรื่องเงินนะพักไว้ก่อนเถอะรักษาสุขภาพตัวเองด้วย เป็นอะไรมามันไม่คุ้มหรอก เป็นอะไรมาไม่คุ้มจริงๆ